เจอกันอีกครั้งนะครับกับฟันธงรายวันอยู่กับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันเสาร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันทั้งหมดสามคู่เช่นเคยนะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลสโมสรโลกนะครับเป็นเกมนัดเปิดสนามระหว่างอัลอาลีเจอกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับทัวร์นาเมนต์นี้จะเล่นที่สหรัฐอเมริกานะครับอัลอาลีทีมดังจากอียิปต์นะครับมาในฐานะแชมป์แอฟริกาในขณะที่อินเตอร์ไมอามี่ของฮาเวียร์มัสเคโนนะครับเป็นทีมแกร่งนะครับของเมเจอร์ลีกนะครับวันนี้เกมรุกของอินเตอร์ไมอามี่นะครับนำทัพมาโดยหลุยส์โซเลสเลโอเนลเมสซี่นะครับมีเซโกบุสเกตนะครับมีจอร์ดี้อันบานะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นนั้นค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแต่ว่าการเจอกับอันอาลีทีมแชมป์แอฟริกาไม่ง่ายนะครับอันอาลีนั้นมีเทเซเก้นะครับมีมาวานอาเตียมีอาเมดรามาดานะครับซึ่งรายชื่ออาจจะดู no name นิดนึงแต่ว่าทีมเวิร์กแล้วก็ตัวผู้เล่นผมว่าสดกว่าอินเตอร์ไมอามี่เยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญอินเตอร์นั้นนักเตะอายุอานามค่อนข้างเยอะเพราะนั้นคู่นี้ผมว่าบทกันไปอันอาลีสู้ได้นะครับเพราะนั้นวันนี้เชียร์อันอาลีนะครับมาถึงฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเกมระหว่างสเปนนะครับเจอกับโรมาเนียสเปนนั้นเกมแรกทำผลงานได้ต้องบอกว่าเกือบไปนะครับพวกเขาเฉือนชนะเจ้าภาพสโลวาเกียมาได้วิด สามสอง นะครับมาได้ประตูชัยในช่วงท้ายโดยนำก่อน สองศูนย์ นะครับแต่ว่าโดนสโลวาเกียตามมาตีเสมอ สองสอง นะครับยังดีนะครับที่ไม่ได้ประตูชัยช่วงท้ายนะครับเอาชนะไปได้ สามสอง นะครับวันนี้เจอกับโรมาเนียที่แพ้อิตาลีมา ศูนย์หนึ่ง ไม่ง่ายนะครับดูสเปนชุดนี้เล่นเป็นบอลระบบทีมเวิร์กนะครับแต่ว่าเกมรับยังไม่นิ่งนะครับแล้วก็ความเฉียบขาดยังดูไม่ดุดันเท่าไหร่นะครับแนวรุกก็จะมีเบนยาตูเรียนเตสนะครับกองกลางกับเป็นทีมจากโซเซียดาดนะครับรวมถึงมาเตโอโคเซฟนะครับกองหน้าจากกรีดนะครับส่วนโรมาเนียวันนี้หลังพิงฝานะครับเพราะว่านัดแรกพวกเขาแพ้อิตาลีมา ศูนย์หนึ่ง นะครับวันนี้จัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับมีหลุยบุนเตียนูนะครับนำทัพนะครับคู่นี้โรมาเนียนะครับผมว่าสู้กับสเปนได้อย่างสนุกนะครับแล้วก็ไม่น่าแพ้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับมาปิดท้ายที่อีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างสโลวาเกียเจออิตาลีนะครับอิตาลีนั้นชนะมาแล้วนะครับในเกมแรกชนะโรมาเนียมา หนึ่งศูนย์ ส่วนสโลวาเกียเจ้าภาพนั้นแพ้สเปนมา สองสาม นะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับเชียร์เจ้าภาพสโลวาเกียหลังพิงฝาพวกเขาแพ้ไม่ได้แล้วนะครับอิตาลีอาจจะดูชื่อชั้นดีกว่าแต่ว่าบอลอิตาลีเป็นบอลที่ผมว่าเล่นเน้นผลสกอร์มากกว่านะครับเพราะนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าเจ้าภาพสโลวาเกียสู้ได้น่าเชียร์เจ้าถิ่นมากกว่านะครับสรุปสามคู่วันนี้นะครับสโลวาเกียโรมาเนียนะครับส่วนสโมสรโลกก็แนะนำให้เชียร์อันอาลีไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายซัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ